สวัสดีค่ะ พามากินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก บวกกับเกาเหลานะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ตอนนี้เจ้าของชามเกาเหลาคือคนนี้นะคะกำลังปรุงอยู่ค่ะ ใส่ผักนะคะ ถั่วงอกค่ะ กินกับข้าวนะคะ ส่วนคนสวยคนนี้ กินเส้นเล็กค่ะ เส้นเล็ก เส้นเล็กยังก็คือเส้นเล็กน้ำตกพิเศษค่ะ
บอกพี่กัดนะ
อยู่หน้าแมคโครศรีสะเกษก๋วยเตี๋ยวเรือซากังลาวศรีสะเกษคนทำเป็นคนอำเภอราศีสไลยใจดีค่ะ ขายทั้งวี่ทั้งวันจนกว่าจะหมดค่ะ <laughs> อร่อยจ้าแซ่บนัว มาเด้อ นี่ค่ะผัก ถั่วงอกนะคะเบาไปผู้เดียวแซ่บแซ่บแซ่บจ้า มีหอมเปรย์ด้วยนะคะ บ้านเราเรียกหอมเปรย์พูดให้ดูดีก็ผักชีฝรั่งนะคะ
เอาพริกจิ้มกับกะปิ
มีหมากพริกจิ้มกับกะปิด้วย แต่ว่าคือสิบ่กินดอกเผ็ดนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่โหระพาด้วยนะคะอุ้ยสวยจังเลยโหระพา โหระพาเยอะๆเลยนะคะ ที่อิ่มเพราะเรากินผักเยอะค่ะ นานๆมาทีนะคะ รู้สึก 3-4 เดือนมาทีค่ะ <laughs> ต้องมีเจ้ามือค่ะ ถึงได้มาค่ะ มาเองก็มาไม่ถึงค่ะ เอาเท่านี้ก่อนเนาะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะคะ ตอนนี้สียังเตื่อยๆอยู่ยังไม่สดใสนะคะ นี่เราจะมาใส่พริก นี่ค่ะพริก ว้าว ใส่ไม่เยอะนะคะ ปกติพี่เขาบอกว่าน้ำก็มีพริกอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวเรือต้องกินใส่กะปินิดนึงถึงจะอร่อยนะคะ ละลายในนี้ก่อนเนาะไปละลายในนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นยังเป็นก้อนๆอยู่ หรือจะให้อร่อยยิ่งขึ้นก็คือพริกสดนี่นะคะด้วยกับกะปิหักกินนะคะ ใส่น้ำส้มนะคะ นัวๆ
ได้ยายได้เจ้ามาละ
น้ำปลาไม่ใส่ลืม แต่สุดท้ายก็จะเป็นน้ำตาลค่ะ ลืมว่าใส่กะปิแล้วเลยไม่ใส่น้ำปลานะคะ ขอเติมความหวานให้ชีวิตหน่อยค่ะ ว้าว เอาเท่านี้ก่อนเนาะ ว้าว นี่ค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ แซ่บๆ จ้า ฮ้อน อร่อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อค่ะ แซ่บ สิยกซดหมดหรือบ่เนาะ กั้นใจกินอีกเทื่อนึง โอ้ย หมดแล้ว เกือบบ่หมด นี่ติ ซุมเฮ็ดคลิปกิน เขาถึงท้องกระเพาะคลากกันหมด <laughs> ก็ย้อนจังซี่นี่ละจ้า ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย หมดอีหลีเด้นี่
ย้อนจังซี่ล่ะว่าที่เฮ็ดคลิปกิน กิน กินแล้วก็นอนปังงาน
แม่นจ้ะ
เผ็ดปานใดก็กิน